สวัสดีครับผมจะมาอธิบายทุกท่านฟังนะครับตอนนี้มีราคาสูงนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับทุกท่านกรุณาดูคลิปให้จบนะครับว่าทางร้านนะครับรับซื้อแบบไหนนะครับธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับกรุณาพิมพ์นะครับที่ช่องของผมนะครับ นะครับทุกท่านนะครับผมนะครับรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับทุกท่านนะครับ กรุณานะครับดูคลิปให้จบนะครับทุกท่านนะครับดูช้าๆนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่า ทางร้าน และ ให้คำแนะนำนะครับทุกท่านนะครับมีความจริงเท่านั้นนะครับทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับและขายได้จริงนะครับขายได้จริงนะครับทุกท่านเก็บด่วนนะครับทุกท่านเก็บด่วนนะครับนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับหลายพศนะครับหลายนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทางร้านนะครับ รับซื้อแบบไหนบ้างนะครับทุกท่านนะครับนะครับและ แม่นะครับผมจะอธิบายฟังนะครับ มือใหม่นะครับอ่านักสะสมมือใหม่นะครับต้องดูนะครับดูให้คลิปนี้ให้จบนะครับว่าบางคนนะครับเก็บเหรียญมานะครับเหรียญที่ระลึกอ่าอันนี้น่าจะมีราคามีราคานะครับคุณดูคลิปนี้เลยนะครับว่าเหรียญไหนน่าควร น่าที่จะเก็บสะสมไว้นะครับควรที่จะเก็บสะสมไว้เพราะว่านะครับทุกท่านนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับมีหลายวาระนะครับหลายวาระและหลายนะครับ นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ว่ามีหลายวาระนะครับที่ผลิตออกมานะครับทุกท่านนะครับ เก็บนะครับทุกท่านเก็บ นะครับณณสะสมบางคนนะครับยังไม่รู้ว่าเหรียญไหนมีราคาเหรียญไหนที่ยัง อ่านะครับไม่มีราคาเลยนะครับเก็บไว้ก็เท่านั้นนะครับไม่มีได้ขายนะครับไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะครับขออภัยนะครับแตะ นะครับแตะกล้องแล้วรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวขออภัยนะครับทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ช่องการ การติดต่อแล้วครับนะครับขึ้น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับนะครับแอป ไลน์ นี้เข้ามาเลยนะครับถ้าทุกท่านมีอยู่ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับทุกคลิปนะครับผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับต้องขออภัยนะครับกล้องตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวซูมออกไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีพบเจอนะครับเหรียญที่ผมนะครับ ต้องการหรือนะครับผมประกาศรับซื้อผมรับซื้อจริงนะครับเหรียญนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์นี้นะครับ ถ่ายนะครับกรุณาถ่ายรูปมาชัดๆนะครับนะครับกรุณาถ่ายรูปให้ชัดๆผมรับซื้อจริงนะครับนะครับ ที่ช่องนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับพิมพ์เข้ามาติดตามได้เลยนะครับช่อง YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเพราะว่าการผลิตเป็นจำนวนมากแต่เหรียญนี้นะครับหายากนะครับนะครับหันหลังมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับถ้าใครไม่มีผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้นะครับผมรับซื้ออยู่นะครับที่ นะครับสี่ร้อยบาทนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ รับอยู่นะรับซื้อนะครับสูงสุดเลยนะครับสี่ร้อยบาทไม่ผ่านการใช้นะครับแบบนี้นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับนะครับสี่ร้อยบาทนะครับแต่ลูกบางคนนะครับเก็บที่นะฮะนะครับ สะสมเอ่อที่นะสะสมมือใหม่นะครับต้องดูนะครับเพราะว่าบางคนเก็บเหรียญที่อ่าไม่มีราคาแล้วก็นำมาเสนอขายให้กับทางร้านนะครับหลายคนเลยนะครับหลายเจ้าเก็บไว้เยอะนะครับไม่มีราคานะครับมาขายก็ ไม่ ถ้าใครเก็บเยอะๆนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับโอ้โหถ้าเก็บไว้เยอะๆนะรวยเลยนะครับนะครับเลาะอ่า เหรียญละสี่ร้อยนะครับทางร้านประกาศรับซื้อตอนนี้นะครับเหรียญละสี่ร้อยนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับ นะครับถ้าใครสะสมเหรียญที่ระลึกนะครับตอนนี้นะครับแบบนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยนะครับนะครับสี่ร้อยบาทแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับนะเป็นที่ระลึกเหมือนกันนะครับถ้าเนี่ยครับมีเห็นไหมครับ สวยและงดงามนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเดี๋ยวซูมออกไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ มีพระเจ้าอยู่หัวกับ พระราชินีนะครับต้องขออภัยนะครับ พูดบ้านๆนะครับพูดบ้านๆนะครับนะครับต้องขออภัยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยและงดงามนะครับถ้าใครพบเจอนะครับถ้าใครมีนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งร้อยบาทนะครับเหรียญหนึ่งร้อยบาทหันหลังมาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ย้ำนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับรับซื้อเนี่ยอยู่นะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับนะครับห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับสะสมนะครับถ้าใครสะสมเหรียญที่ระลึกนะครับต้องดูนะครับว่าไหนเหรียญไหนมีราคาเหรียญไหนไม่มีราคานะครับบางคนแนะนำมาเหรียญนี้มีราคาไหมเหรียญนี้ไม่มี โอ้ผมบอกเลยนะครับเหรียญเหรียญที่ระลึกวาระหลายวาระนะครับ ผมจะแนะนำมาเลยนะครับเหรียญที่วาระที่ แพงที่สุดคือผลิตมาน้อยนะครับผลิตมาน้อยนะครับ อ่ วาระประมาณหนึ่ง หกหมื่นเหรียญนะครับหกหมื่นเหรียญ ห้าหมื่นเหรียญแบบนี้นะครับ นะครับจะราคาสูงนะครับการผลิตนะครับ การผลิตอยู่ที่การผลิตนะครับย้ำนะครับอยู่ที่การผลิตแต่ถ้าใครพบเจอเหรียญแบบนี้แล้วเก็บไว้แบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับมีค่ามีราคานะครับนะครับผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดกดติดตามได้เลยนะครับมีสื่อแบบผมพูดจริงนะครับและจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับ นะครับมีทาง ติดต่อได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับรับซื้อจริงนะครับแต่นี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเพราะว่าการผลิตทั้งสิ้นนะครับหนึ่ง หนึ่งแสนเหรียญนะครับหนึ่งแสนเหรียญนะครับเพราะผมมีทีมงานตรวจสอบนะครับบางคนนะครับถ่ายรูปมาไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยนะครับทางร้านไม่ได้ตอบกลับไปนะครับต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับ ต้อง ดูด้วยนะครับว่า คุณถ่ายรูปมาชัดไหมนะครับว่าทางร้านนะครับจะตอบกลับไปแบบไหนนะครับทุกท่านขอให้ ถ่ายรูปมาชัดๆนะครับทางร้านจะตอบกลับไปทันทีนะครับถ้าทางร้านรับซื้อนะครับย้ำนะครับ ทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไป ในทันทีเลยนะครับ นะครับถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับขอผ่านนะครับทางร้านขออ่านนะครับอ่านอย่างเดียวนะครับนะครับย้ำนะครับอ่านอย่างเดียว นะครับถ้าทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปในทันทีนะครับเหรียญนี้นะครับมีราคานะครับเหรียญที่ระลึกสิบบาทนี้นะครับผมรับซื้ออยู่นะครับ อ่าสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ย้ำนะครับสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับณสะสมรีบเก็บด่วนนะครับดูด่วนเพราะว่าบางคนนะครับไม่รู้ว่านะครับเก็บแบบไหนนะครับ จะมีราคาแบบไหนไม่มีราคานะครับผมย้ำนะครับแบบนี้มีราคานะครับต้องขออภัยนะครับกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับต้องขออภัย นะครับไม่โฟกัสนะครับต้องขออภัย ต้องขออภัยนะครับ ผมย้ำนะครับ เหรียญนี้มีราคานะครับเหรียญหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับห้าร้อยถึงหกร้อยบาทถ้าแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับรับซื้อจริงที่ ที่ช่องของผมนะครับจ่ายจริงนะครับหาด่วนหาด่วน หาด่วนเลยนะครับถ้าใครสะสมไว้แล้วรวยรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครเก็บสะสมไว้นะครับรับซื้อจริงนะครับผมประกาศด่วนเลยนะครับแบบนี้นะครับถ้าใครมีที่ผมประกาศรับซื้อนะครับผมรับซื้อจริงนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับรับซื้อจริงนะครับ